พี่เสียงเล่นเล่นแม่นกว่าผมอีกนะพี่เสียงรู้ป่ะ
อืม
เสียงเหลี่ยมยังเข้าได้แม่นกว่าผมอีก
ไม่แม่นมั่ว
มันไม่เข้าหนึ่งสอง ก็ไม่ผ่าแรก
มาแล้ว
เออมา เดี๋ยวนะผมขอมา
เฮ้ย เข้าเป๊ะอือหือ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วตัวเนี้ย
เรียบร้อย
ไม่ได้วะ
เรียบร้อย
เฮียไอ้ปีโป้ที่นี่วางยาเหมือนกัน
เออ
เออ เออ
ได้แล้ว เอ้ย
ว่ากูแม่นแล้วนะ
มันเหมือนไงมันก็ต้องสองหนึ่งอย่างเดียว
เออตัวนี้มัน
คือแบบว่าคือแบบขึ้นหัวไม่ได้เลย
มันติดหูไง
มันไม่เต็มอ่ะฟิโป้อะ ถ้าเต็มอ่ะ
กินน้ำ แปดสิบบาทกู ทางนี้หน่อยหนึ่งใช่ไหม
อืมใช่ เอ้ย แค่หล่นก่อน เอ้ย
ไอสัตว์หลบ
ล่ะ
พี่โอมนี่วิทย์เอง
<laughs>
พี่ นี่วิทย์เอง
พี่เขาทำคอนเทนต์หน่อย
เออพี่นี่ผมเอง เนี่ยพี่ก็จะโหดร้ายกับทุกคนไม่ได้นะ
เมื่อกี้ตามเมื่อกี้ตัวนี้แม่งดันมาง่าย ตัวนั้นยากไอ้เหี้ยตานี้ตัวนี้มายาก
อันนี้เล่นยากนะตัวนี้ผมว่าตัวนี้เล่นยากสุด ได้ละ
มาแล้ว เอ